เรื่องใหญ่แล้วครับ ล่าสุดบริษัทยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น ตัดสินใจข้ามไทย พุ่งตรงไปปักธงที่ลาวเรียบร้อยแล้วครับ งานนี้ไม่ใช่แค่การไปตั้งโรงงานธรรมดา แต่พวกเขากำลังจะสร้างโรงคั่วกาแฟด้วยไฮโดรเจนแห่งแรกในเอเชีย คุณฟังไม่ผิดครับ ใช้ไฮโดรเจนคั่วกาแฟ โปรเจกต์นี้กำลังจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของสปปลาว จากที่เคยขายเมล็ดกาแฟดิบราคาถูกๆ ให้กลายเป็นสินค้าพรีเมียมระดับโลก ดันมูลค่าพุ่งขึ้นไปถึง 10 เท่า คำถามคือทำไมญี่ปุ่นถึงเลือกที่ราบสูงโบเวน ไม่ใช่ดอยช้างของไทย แล้วทำไมต้องเป็นไฮโดรเจน แล้วพี่น้องชาวลาวจะได้อะไรจากดีลระดับโลกนี้ งานนี้ไทยเราตกขบวน หรือจริง ๆ แล้วโอกาสมันกองอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นร้อนแรงที่ผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง และเป็นโมเดลที่น่าจับตามองที่สุดในอาเซียนตอนนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าผมพูดถึงสปปลาว ภาพแรกที่แวบเข้ามาในหัวของพวกเราคืออะไรครับ หลายคนคงนึกถึงเขื่อนใช่ไหมครับ แบตเตอรี่แห่งเอเชีย ผลิตไฟขาย หรือไม่ก็เหมืองแร่ ขุดทรัพยากรไปขาย ภาพจำเดิมๆคือ ลาวมักจะส่งออกวัตถุดิบต้นน้ำราคาไม่แพง แล้วให้ประเทศอื่นเอาไปแปรรูปรวยกันไป แต่คนต้นน้ำได้นิดเดียว เหมือนชาวนาขายข้าวเปลือกนั่นแหละครับ เหนื่อยแทบตาย แต่กำไรไปอยู่ที่คนขายข้าวสารบรรจุถุง แล้วกาแฟลาวเนี่ยจริง ๆ รสชาติดีมากนะครับ โดยเฉพาะที่ปากโซง หรือบนที่ราบสูงโบเวน ดินภูเขาไฟ อากาศเย็นทั้งปี เหมาะกับการปลูกอาราบิก้าสุดๆ แต่ที่ผ่านมาปัญหาคลาสสิกเลยคือ ลาวส่งออกเป็น green bean หรือเมล็ดดิบครับ ส่งไปให้โรงคั่วในไทย ในยุโรป ในญี่ปุ่น คั่วแล้วติดแบรนด์เขาขายราคาแพงระยับ แถมโลกตอนนี้มันอยู่ยากขึ้นครับ ยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น เขาเริ่มซีเรียสเรื่องคาร์บอนมากๆ โรงคั่วกาแฟแบบเดิมที่ใช้แก๊ส LPG หรือแก๊สธรรมชาติเนี่ย เวลาคั่วมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แถมบางทีถ้าคุมไฟไม่ดี กลิ่นแก๊สติดเมล็ดกาแฟไปอีก เสียรสชาติ โจทย์ยากของโลกตอนนี้คือทำยังไงให้กาแฟอร่อยขึ้น แต่รักโลกแบบสุดขีด เพื่อไปขายพวกฝรั่งกระเป๋าหนัก ญี่ปุ่นเขาเลยมองหาฐานการผลิตใหม่ครับ และหวยก็มาออกที่ลาวเพื่อนบ้านเรานี่เอง ไม่ใช่ไทย ไม่ใช่เวียดนาม แต่เป็นลาวครับทำไมต้องลาว และเทคโนโลยีนี้มันล้ำขนาดไหน ตามมาครับ เดี๋ยวผมเจาะให้ลึกเลย โอเคครับ เรามาดูพระเอกของงานนี้กันก่อน นั่นคือเทคโนโลยีการคั่วด้วยไฮโดรเจน ปกติเวลาเราคั่วกาแฟ เราใช้ความร้อนจากการเผาไหม้แก๊สใช่ไหมครับ ควันโขมงเลย แต่ญี่ปุ่นแหม่สมกับเป็นเจ้าพ่อเทคโนโลยี เขาเอาไฮโดรเจนบริสุทธิ์มาเป็นเชื้อเพลิงครับ สมการเคมีมปลายง่ายๆเลยครับ ไฮโดรเจนบวกออกซิเจน เท่ากับพลังงานความร้อนบวกน้ำ จบครับ ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์หลุดออกมาแม้แต่โมเลกุลเดียว นี่คือสิ่งที่เรียกว่า zero emission ของจริง ไม่ใช่แค่ลดนะครับ แต่เป็นศูนย์เลย แต่ความเจ๋งมันไม่ได้จบแค่รักโลกนะครับ อันนี้ทีเด็ดเลย ผลพลอยได้จากการเผาไหม้ไฮโดรเจนคือไอน้ำครับ แล้วไอ้เจ้าไอน้ำเนี่ย พอเข้าไปอยู่ในถังคั่วกาแฟ มันทำหน้าที่เหมือนการอบไอน้ำไปพร้อมกับการคั่ว นึกภาพตามนะครับ ความร้อนจากไอน้ำมันแทรกซึมเข้าไปในแกนกลางเมล็ดกาแฟได้ทั่วถึงกว่าการใช้ลมร้อนปกติ ผลลัพธ์คืออะไร กาแฟมันไม่ไหม้ครับ เนื้อสัมผัสมันจะนุ่มขึ้น รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟตัวนั้นๆ จะถูกล็อกเอาไว้ได้ดีกว่า แถมกลิ่นอโรมายังชัดขึ้น หอมฟุ้งกว่าเดิม สรุปง่ายๆ คือ นอกจากจะรักโลกแล้ว มันยังอร่อยกว่าเดิมด้วยครับ นี่แหละครับ นวัตกรรมญี่ปุ่น ทีนี้คำถามที่หลายคนสงสัย รวมถึงผมด้วยตอนเห็นข่าวนี้แรกๆ อ้าว คุณเคน แล้วทำไมญี่ปุ่นไม่ตั้งโรงงานที่บ้านตัวเองล่ะ โตเกียว โอซาก้า เทคโนโลยีเขาก็พร้อมนี่ คำตอบอยู่ที่เงินครับ การจะผลิตไฮโดรเจนสีเขียวเนี่ย มันต้องใช้ไฟฟ้าจำนวนมหาศาลในการแลกน้ำครับ แล้วค่าไฟที่ญี่ปุ่น โอ้โห แพงหูฉี่ครับ แพงติดอันดับโลก ขืนผลิตที่ญี่ปุ่น ต้นทุนกาแฟถุงหนึ่งคงแพงจนกินไม่ลง ญี่ปุ่นเขากางน้ำที่โลกดูครับ ตรงไหนที่มีไฟฟ้าสะอาดเหลือเฟือและราคาถูก สายตาเขาก็มาหยุดที่สปปลาวครับ ลาวมีเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำเยอะมาก จนได้ฉายาแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ไฟฟ้าที่นี่เป็น Green Energy อยู่แล้ว และที่สำคัญราคาถูกมาก ถูกกว่าหลายประเทศในภูมิภาคนี้ถึง 3 เท่า คุณเห็นภาพไหมครับ ญี่ปุ่นมีเทคโนโลยี บวกลาวมีพลังงานราคาถูก นี่คือ perfect match ครับ ลาวเลยกลายเป็นประเทศที่สามารถผลิตกาแฟไฮโดรเจนพรีเมียมได้ในต้นทุนที่ต่ำที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย นี่คือจุดตัดสินใจที่ทำให้ญี่ปุ่นปักหมุดที่ที่ราบสูงโบเวนทันที โปรเจกต์นี้ไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ เขาตั้งเป้าจะสร้างโรงงานที่มีกำลังการผลิตถึง 5,000 ตันต่อปี ภายในปี 2027 และเขาจะไม่ขายเป็นเมล็ดดิบแล้วนะครับ เขาจะสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาเลย Hydrogen Roasted Coffee from Laos ลองนึกภาพตามนะครับ กาแฟถุงหนึ่งวางขายในห้างหรูที่ปารีสหรือโตเกียว บนถุงเขียนว่าคั่วด้วยกรีนไฮโดรเจน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 100%ฝรั่งเห็นแบบนี้หยิบเลยครับ ยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อรักโลก จากเดิมขายเมล็ดดิบได้เงิน100เดียว พอแปรรูปใส่สตอรี่ ใส่เทคโนโลยีแบบนี้ มูลค่าพุ่งไป 500 หรือ 1,000 บาทได้สบายๆ เพิ่มมูลค่าได้ 5-10 เท่า นี่คือการรีแบรนด์ประเทศลาวครั้งใหญ่เลยครับ แล้วพี่น้องชาวลาวได้อะไร อันนี้สำคัญ โมเดลที่เขาใช้คือ contract farming ครับ โรงงานไม่ได้ปลูกเองทั้งหมด แต่จะทำงานร่วมกับเกษตรกรชาวลาวโดยตรง โดยมีเงื่อนไขว่าคุณต้องปลูกแบบออร์แกนิกนะ ห้ามใช้สารเคมี ทางโรงงานจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาสอนเทคโนโลยีการเกษตรแม่นยำให้
และที่สำคัญรับซื้อเกรด A ในราคาสูงกว่าตลาด เกษตรกรลาวยิ้มเลยครับ จากที่เคยต้องมานั่งลุ้นว่าปีนี้ราคากาแฟโลกจะตกไหม พ่อค้าคนกลางจะกดราคาหรือเปล่า ตอนนี้มีคนมารอรับซื้อถึงหน้าสวน ให้ราคาดี ขอแค่ทำคุณภาพให้ถึง นี่คือการสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรลาวอย่างแท้จริงครับ มาถึงตรงนี้ผมอยากชวนวิเคราะห์ต่อในมุมมองภูมิรัฐศาสตร์และยุทธศาสตร์ชาติกันบ้างครับ เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องกาแฟนะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้คือภาพสะท้อนว่าลาวกำลังเดินเกมที่ฉลาดมาก โครงการนี้มันเข้าล็อกกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 ของลาว แบบพอดิบพอดีเป๊ะ 1. Green Growth ลาวประกาศตัวชัดเจนว่าจะเป็นฐานการผลิตสีเขียว โรงงานนี้ Zero CO2 ตอบโจทย์โลกเป๊ะ 2. Independent Economy ลดการพึ่งพาการส่งออกวัตถุดิบเดิมๆ เปลี่ยนมาเป็นการแปรรูปสร้างแบรนด์ของตัวเอง เลิกเป็นแค่คนขายของป่า แต่เป็นคนขายสินค้านวัตกรรม 3. Industrialization ยกระดับจากเกษตรกรรมดั้งเดิม สู่เกษตรอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ลาวกำลังใช้โปรเจกต์นี้เป็นโมเดลโปรเจกต์เพื่อตะโกนบอกโลกว่า เฮ้ย ลาวไม่ใช่แค่ประเทศทางผ่านนะ ลาวคือศูนย์กลางนวัตกรรมสีเขียวของอาเซียนได้เหมือนกัน นี่คือการขยับตัวที่น่ากลัวมาก ในทางที่ดีของเพื่อนบ้านเราครับ แล้วประเทศไทยล่ะ เราควรมองเรื่องนี้ยังไง ถ้ามองโลกในแง่ร้าย เราอาจจะเสียหน้าหน่อยๆ ที่ญี่ปุ่นไม่เลือกเรา หรือเราอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ กาแฟไทยที่ยังคั่วด้วยแก๊ส จะโดนกีดกันทางการค้าไหม ถ้าโลกมันเข้มงวดเรื่องคาร์บอนขึ้นมา แต่ถ้ามองแบบนักฉวยโอกาสในทางบวกแบบผมเคน ผมเห็นขุมทรัพย์ครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าลาวเก่งเรื่องผลิต แต่การตลาด แพคเกจจิ้งและโลจิสติกส์ ไทยเรายังเป็นเบอร์หนึ่งในย่านนี้
อย่างแรก ธุรกิจแพคเกจจิ้งกาแฟพรีเมียมขนาดนี้ จะใส่ถุงพลาสติกก๊อบแก๊บได้ไหมครับ ไม่ได้ มันต้องถุงฟอยล์สวยๆ ดีไซน์เท่ๆ สกรีนลายคมชัด โรงงานไทยทำได้ดีที่สุดครับ ส่งไปขายสิครับ อย่างที่ 2 โลจิสติกส์ ลาวไม่มีทางออกสู่ทะเล จะส่งไปญี่ปุ่นหรือยุโรป ไปทางไหนเร็วสุด ก็ต้องลงรถไฟลาวจีน หรือไม่ก็ข้ามมาฝั่งหนองคาย ลงรถไฟมาที่ท่าเรือแหลมฉบังของเรานี่แหละครับ ไทยกินค่าผ่านทาง กินค่าบริหารจัดการขนส่งได้อีกเพียบ อย่างที่ 3 Cafe Culture ร้านกาแฟ specialty ในไทย บูมที่สุดในโลกที่ 1 นะครับ บาริสต้าเก่งๆ เพียบ ลองคิดดูสิครับ ถ้าร้านกาแฟในกรุงเทพเอาเมล็ด hydrogen coffee จากโบลาเวนมาทำเป็นเมนูซิกเนเจอร์ กาแฟรักโลกจากเพื่อนบ้าน คั่วด้วยพลังงานสะอาด แก้วละ 200 ผมเชื่อว่าคนไทยพร้อมจ่าย เราสามารถเป็นโชว์รูมให้กาแฟลาวได้เลย สรุปสั้นๆ ให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีนะครับ การที่ญี่ปุ่นจับมือกับลาวทำโรงคั่วกาแฟไฮโดรเจนครั้งนี้ คือ win-win-win ครับ Win ที่ 1 ญี่ปุ่นได้ฐานการผลิตต้นทุนต่ำ พลังงานสะอาด ตอบโจทย์ตลาดโลก Win ที่ 2 ลาวได้อัปเกรดสินค้าเกษตร ดันมูลค่าสูงขึ้น 10 เท่า เกษตรกรมีรายได้ดีขึ้น ลบภาพจำประเทศขายแต่วัตถุดิบ Win ที่ 3 โลกได้กาแฟที่อร่อยขึ้น และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และสำหรับไทย นี่คือสัญญาณเตือนให้เราต้องเร่งปรับตัว แต่ในขณะเดียวกัน มันก็คือโอกาสทองที่เราจะเข้าไปจอยในซัพพลายเชนนี้ สูตรความสำเร็จใหม่ของภูมิภาคเราอาจจะเป็น ผลิตด้วยพลังงานลาว บวก ปั้นแบรนด์และการตลาดโดยไทย บวก ส่งขายไปทั่วโลก ถ้าเราเลิกมองเพื่อนบ้านเป็นคู่แข่ง แต่เปลี่ยนมาเป็นคู่ค้าที่โตไปด้วยกัน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราจะแข็งแกร่งจนมหาอำนาจชาติไหนก็ต้องเกรงใจครับ